อยู่มุกดาหารจ้า น้องหญิงอยู่มุกดาหาร นี่นะคะบรรยากาศมุกดาหารเลี้ยวซ้ายนะคะ เจอสี่แยกไฟแดงนี้ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยจ้ะ นี่นะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายไปนะคะ หลังจากนั้นพอเลี้ยวซ้ายปุ๊บจะตรงไปเรื่อยๆค่ะ เราจะพักแถวโลตัสโลตัสโลตัสมุกดาหารค่ะ นะคะ โลตัสมุกดาหารค่ะ
เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกเมืองใหม่ เข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
เขาเรียกว่าสี่แยกเมืองใหม่นะ นี่นะคะ ตาม จี พี เอส ไปเลย นี่ค่ะใจกลางเมืองมุกดาหารค่ะ ถ่ายบรรยากาศในเมืองค่ะ เมืองมุกดาหาร เป็นเมืองเล็กๆ เขาจะกว้างไปทางถนนทางฝั่งพุทธนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะบ่ยาวปานใดค่ะ นี่ตรงไฟแดงนี้ก็จะเป็นบขสมุกดาหารนะคะ ไฟแดงนี้ก็จะมีโรงแรม ที่อยู่ตรงข้ามบขสอยู่โรงแรมหนึ่งค่ะ เขาเปิดเพลงในโรงแรมด้วยนะ ไฟแดงนี่เราก็จอดนะคะ เลี้ยวซ้ายไปบขสค่ะ
เนี่ย
ตรงไป อธิบายให้เพื่อนฟังเฉยๆว่าเลี้ยวซ้ายเข้าบขส เราจะตรงไปโลตัสค่ะ อันนี้รถลาวนะคะ เนี่ยรถลาวเลี้ยวเข้า มาเข้าบขสนะคะ
ชื่ออะไรวะชื่อชื่ออะไรวะ
น้องหญิงถ่ายไปเรื่อย
ไถเลยเหรอ
ถ่าย ตรงไปค่ะ ไฟแดงค่ะ
น้องหญิงถ่ายไปเรื่อย
อันนี้จะเป็นโรงแรมที่อยู่ในบขสเนี่ยในเดอะริสเนี่ย เนี่ยคนพักเยอะเหมือนกันนะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะชิดขวานะพี่พล เพราะว่าเลยรถตัดไปแล้วจะออกขวา
นี่นี่นี่
อืมอืม
มีรูปชัวร์ แล้วอ้วนไปเต้นอะไรข้างหลัง
นานแล้ว อันนี้จะเป็นโลตัสนะคะ อันนี้จะเป็นโลตัส แล้วก็โฮมโปรค่ะ นี่ แล้วก็เจอไฟแดงแล้วจะเลี้ยว พีละพีรักพัดภู เขาขวาไว้
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงนี้นะพี่พล เอ้า มันเลยไปแล้วอ่ะ
มุ่งไปทางทิศเหนือไปตามถนนหมายเลข
มันเลยไปแล้วต้องกลับรถ
สองหนึ่งสอง
แสดงว่า จีพี เอส ไม่ดี พี่ต้องกลับรถมาทางนี้นะ มันกลับได้ใช่ไหมตรงไหน น่าจะกลับได้ ยูเทิร์นค่ะ ทันไหมเนาะ ยูเทิร์นได้ไหมเนาะ ไม่น่าจะยูเทิร์นได้นะ ได้ใช่ไหม โอเคจ้ะ หลังจากนั้นก็ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ รถเป็นอะไรอ่ะ ทำไมมันแปลกๆก็จะมีซอยตรงเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะช้าๆหน่อย
เลี้ยวซ้าย
เออเลี้ยวซ้ายตรงนี้นี่นี่เรียกๆเนี่ยนี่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  เดอะรูมนี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปรีวิวห้องพักก่อน วันนี้เราจะไปร้านสะดวกซักกันนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ถนนรัตนเขตนะคะซึ่งก็ เออ เดิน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  เดินมาค่ะเราจะข้ามฝั่ง ไปร้านสะดวกซักฝั่งนี้นะคะนี่อยู่ติดร้านนี้พอดี ดิฉันก็รอไปก่อนค่ะ ดิฉันก็รอแล้วฉันก็จะไปซัก เอาเอามาหรือยังล่ะ
แล้วมันมีสีขาวอีกตัวนึงเลยไม่อยากซักตัวนึง
เหรอ อ๋อได้จ้ะ อันนี้สิบแปดกิโลเดี๋ยวนะหาที่สิบสี่กิโลแล้วกัน
เดี๋ยวห้าก็ได้
เอาสิบสี่กิโลค่ะ จะหยอดตัวนี้ก่อนนะคะ ห้าบาทห้าบาทแป๊บหนึ่ง ซักผ้าเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็อันนี้สี่เจค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดิน ไปถนนคนเดินกันค่ะ
เขาก็รู้จักงานในต้นเดือนแต่ว่าเขายังสำนักงานก็ชะลอหมดต้น มาเขา
ฉันก็ไปถนนคนเดินกันนะคะ นี่ค่ะ ดิฉันก็เดินอยู่ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่ที่สุดไปถนนคนเดินซักผ้าตรงนี้เสร็จประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีหรือประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็มาอบอีกครึ่งชั่วโมงนะ แล้วเราก็ จะ ไปเดินถนนคนเดินค่ะ เราหัวหน้าที่ฉันเข้ามาก่อนนะคะ นี่ จะไปเดินตลาดนัดนะคะอันนี้โรงพยาบาลมุกดาหารจ้า นี่ที่ถ่ายเอกสารอยู่ตรงนี้พาหนูมาถ่ายเนี่ยพวกนี้ถ่ายอยู่ตรงนี้ถ่ายดี ปกติหนูจะถึงมุกดาหารประมาณที่สิบหก สิบห้า เพราะหนูจะมาถ่ายเอกสารทุกเดือน อันนี้วันที่สิบเอ็ดค่ะ
ใช้ผมโทรไประยอง
เจอแยกตรงนี้นะคะ แล้วก็เออไปอีกค่ะเลี้ยวซ้ายนะคะ เนี่ยซ้ายตรงนี้ แล้วก็ตรงไปนะคะ อันนี้อันบรรยากาศอาจจะเป็นแบบอึมครึมนะเพราะมันเริ่มมืดแล้ว เราก็จะไปเดินถนนราตรีกันค่ะ ตลาดราตรีมุกดาหารนะคะ เราน่าจะไปจอดที่ว่าการอำเภอศาลากลางแล้วค่ะ จะได้ง่าย คนไหนไม่มีรถก็จอดตรงนี้แล้วก็เดินเอาได้นะ นี่ค่ะ นี่ตลาดตรงนี้นะคะ ตลาดราตรีค่ะ มุกดาหารจ้ะ บรรยากาศมุกดาหารช่วงค่ำคืน ที่แสนอบอุ่นนะคะ
เอาโกยออกให้หน่อยจะได้เข้าได้
ไม่ได้จ้ะเขาไม่ให้ นั่นไงก็เรือตามเขาไง เข้าไปจอดใน
แจ้งสมหญิงก็ได้
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้
เขาไปจอดในข้างในเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
สนามกีฬาเลยเหรอ
ก็ลานมันก็เดินเข้าไปข้างในมันได้เดินเข้าไปข้างในได้ ข้างในมันก็มีทางเข้าตรงศาลหลักเมืองอะ ปวดหัว ไม่เอาอะไรไปนะต้องล็อกรถนะจะเอาแต่แค่เงินไปแค่นั้น จะได้ง่ายๆมันจะไม่เลี้ยวเลย เหมือนเหมือนคุณพี่ที่ฉันจะไม่เลี้ยวเลย นี่นะคะดิฉันลงรถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปทางไหนเอาทางนี้เหรอก็ตามท่านพี่ไปนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศเมืองมุกดาหารดิฉันไม่ได้มีไมค์ติดตัวยังไม่ได้ชาร์จแบตใหม่เลยอ่ะ วันนี้ต้องเอาไปชาร์จแบตแน่ๆเลยอะค่ะ อันนี้ศาลากลางสวยจัง ศาลากลางมุกดาหาร นี่เราก็จะออกไปทางนี้นะคะ อีรถเขาเลี้ยวเข้าตรงนี้พอดีเลย อันนี้จะเป็นศาลหลักเมืองค่ะ นี่คือศาลหลักเมืองมุกดาหารเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่บรรยากาศศาลหลักเมืองนะคะ ธุสาธุสาธุ ได้แล้วเราก็จะไปถนนราตรีกัน นี่นะคะไปหาซื้อของกิน ดูก่อนดูก่อน เราจะซื้ออะไรดี ทางของกินอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นจะเยอะ
ไม่มีออเดอร์ส่ง
หือ
ชวนมาสองวันชวนมาวันสองวันยังไม่ได้ออเดอร์เลยผมผมยังไม่ได้ส่งออเดอร์ไอ้ชวนไม่ได้ส่งออเดอร์ไม่ให้ผมส่งเลยเนี่ย
อ้าว อ้าวที่ส่งมาเยอะที่นั้นเอาภาคใต้เหรอ
ไม่ใช่มันมันลูกค้าไลน์มาอะไรนะแต่ออเดอร์มันจะมีออเดอร์จากคุณชนมาใช่ไหม
อ๋อ อ๋อออเดอร์ลุกออเดอร์เซล
เพราะคุณชนไม่ส่ง
อ้าว
อันนี้มันตรงนี้ไม่เคยเห็น
อันที่เราเห็นกินหมดเลย อันนี้กินไม่ไม่เคย
ข้าว
ว่าจะไม่กิน
ข้าวเหนียวสิบบาท
อันนั้นลาบเป็ดจ้ะ
ลาบเป็ด
อ๋อน่าจะเป็นตัวเมียค่ะ ค่ะ
นี่หมูเหรอ
หมูตัวเมียค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้
หมูตัวเมีย
หมูตัวเมีย
นี่อะไรอ่ะ
ซุปหน่อไม้ยี่สิบบาทจะเป็นหน่อไม้สดนะคะข้าวเหนียวรับไหมคะสิบบาทเนาะ
สิบบาท
เอาไปนั่งจ้ำกินอร่อยๆนะคะ และแล้วดิฉันก็ขับรถเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรทานบ้าง ของกินเล่นเขาก็เยอะนะ เฮ้ย นี่ไงหาหม่ำไม่ใช่เหรอ หาหม่ำไม่ใช่เหรอ
โอ้กินไม่เป็น
อ้าวเหรอ ก็ตอนนั้นก็ถามหาอยู่ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ
นี่อะไรหมู
หมูแดดเดียวค่ะไม้ละยี่สิบห้าบาท
ผมไม่ได้
หมู
นี่แดดเดียวนะไม่ได้สองแดด
<laughs> อันนี้ล่ะ
เท่ากันค่ะราคาเดียวกันสามชั้น
โอ้ยอยากกินจังอ่ะ
ไม้ละสิบบาท
เหมือนจะกินเยอะมากเลยนะ
ไม้ละยี่สิบห้าค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จ้า
อันนี้ก็อันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบห้าทุกอย่างค่ะ
อ่ะเอาสองไม้พอ
ว่าเหมือนกันเลย
อุ้ยตามปกติเลย จะเอาข้าวเพิ่มไหมวะ ไม่เอาหรอก ยี่สิบห้าเป็นห้าสิบเนาะ อันนี้ของหนูแม่
ไปทำบุญยี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ
พี่อันนี้เนื้อใช่ไหมคะ
เราจะเดินไปต่อนะคะ
เดินตรงไปเลยครับคุณพี่ครับ
อ้าวทุกคนเอาข้าวอีกเหรอ เอาข้าวอีกเหรอ
กินจนกินจบก็จะหมดแล้ว
หลายอย่างใช่ไหม
เอาใส่ใส่
ข้าวเหนียวเหรอ
สิบบาท
อ๋อไม่ใช่ของ อุ้ยอันนี้ยำยำน่าทานมาก เออ มันจะเยอะไปไหม อันนี้เขาขายเหมือนกัน สามกล่องห้าสิบบาทไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ตลาดราตรีค่ะเปิดเสมอค่ะ เปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุด อืม ปู อืม อันละเท่าไหร่แม่ เอาสองอัน ไม่พอแล้วล่ะ กินเยอะเดี๋ยวอ้วน กินสองอย่างเนี่ยก็โอ้โห หอยเลยนะ น้องหญิงปรับแล้วค่ะน้องหญิงกินแค่แบบสองอย่างแค่นั้นนะคะนี่ โอ้เนี่ยว่าจะกินอันนี้เอา เสียดาย กูหาอันนี้แล้วกันแล้ว หาไม่เจอ
เวลาเฉลี่ยของ หนึ่งพันห้าร้อยรถก็วิ่งมากี่รถ
ไป เขาไม่เดี๋ยวนี้เซเว่นเขาไม่ค่อยมีตู้ เอ ที เอ็ม เนาะ อันนี้ไส้ย่างเสร็จแล้ว อ้าวเหรอ โอเคค่ะ น้องหญิงจ๋า กลับแล้วนะคะ นี่ค่ะทำบรรยากาศ ให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกลับแล้วไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเดินไปดูทั่วๆก่อน
อ้าวเหรอ
เออนานๆมาที
หนูอย่ารออยู่นี่นะ
กล้วยหอมใส่บะตะมีอยู่ใส่พี่ กล้วยหอมอยู่ใส่ ยี่สิบบาทปะ
หรือเดินสกินมะพร้าวดี มะพร้าวเท่าไหร่ดี มะพร้าวค่ะ เอาลูกนึง
ลูกเป็นแก้วครับ
ลูก
กินเลยไหมครับ
เอาบักพร้าวลูกนึง
นะครับ
เอาบักพร้าวลูกนึง
ครับผมเจาะใส่หลอดได้ป่ะครับ
เนี่ยค่ะศาลหลักเมืองมุกดาหารค่ะ อืม ดิฉันมาเดินตลาดราตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันก็มายืนรอหัวหน้าอยู่ตรงนี้ค่ะ จะบอกเขาเปิดซุมือนะคะตลาดราตรีค่ะ มาเที่ยวมาช้อปปิ้งมาซื้อของได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะน้องหญิงไปละค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันก็มาซักผ้าตรงนี้นะคะ ซักเสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่อบนะคะ นี่ประมาณยี่สิบหกนาทีก็เสร็จค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับค่ะ น้องหญิงอบเออซักอยู่ที่ เอ่อสิบสี่กิโลใช่ไหมห้าสิบบาท แล้วก็อบอยู่ที่สี่สิบบาทค่ะ ดิฉันก็ซื้อของมานั่งกงนั่งกินตรงนี้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ โอเคค่ะ รีวิวเขาเรียกว่าไม่ใช่รีวิวสิ ถ่ายบรรยากาศ ของ เอ่อมุกดาหารจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย เย้